รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O ข้างในฟาร์มเขาเห็นฝูงเป็ด E I E I O ตรงนี้ก็กาบกาบตรงนั้นก็กาบกาบนี่ก็กาบนู่นก็กาบทุกทุกที่ก็กาบกาบรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O และข้างในฟาร์มเขาเห็นฝูงม้า E I E I O ตรงนี้ก็ฮีฮีตรงนั้นก็ฮีฮีนี่ก็ฮีนั่นก็ฮีทุกทุกที่ก็ฮีฮีรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O และข้างในฟาร์มเขาเห็นฝูงม้า E I E I O ตรงนี้ก็ฮีฮีตรงนั้นก็ฮีฮีนี่ก็ฮีนั่นก็ฮีทุกทุกที่ก็ฮีฮีรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O
คุณพี่เป็นคนประเทศอะไรคะ
เออแทง
คุณพี่เป็นคนประเทศอะไรคะ คุณพี่คะ
เออแทง
คุณพี่เป็นคนประเทศอะไรคะ Where you from คะ Where you from ว่า
คนเนี้ยคนไทยอ้อเจอลิฟค้างร้องสิบยี่สิบสามสิบและสี่สิบคนเนี้ยคนไทยเอ้ยเรียกคนนั้นจานคนนี้จานแต่ว่างงเพราะไม่ได้เป็นสิบคนเนี้ยคนไทยเอ้ยเพราะจะกินเบียร์อ้าวเฮ้ยน้ำแข็งหมดอากาศร้อนไม่เจ็บคนเนี้ยคนไทยเอ้ยชอบ medium rare ชอบ rare แต่เอาจริงเขาก็ชอบกินดิบซอยจุเช็ดแค่ร้อนขนาดไหนก็ไม่รู้แต่ว่าพี่เขามีรถที่เปิดประทุนมันก็ต้องเปิดไปก่อนว่าเน้นเท่ออกกำลังกายแทบจะตายแคลอรี่นี่แทบกระจายแต่ว่าไปจบที่หมูกระทะกับบุฟเฟ่ช่วยด้วยคนจะเป็นลมไม่ต้องกลัวเพราะทุกคนมียาดมพกติดอยู่ในกระเป๋าเป้คนแปลกหน้าเรียกน้องหรือพี่แต่ร้านอาหารที่ดีคนต้นด้วยป้ากับเจ้ว่าสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบไหว้ผีจีนผีไทยและผีดิบเจออริให้เรียกเพื่อนสนิทสีเสื้อมงคลต้องระวังสีผิดสีผิดสิบยี่สิบสามสิบสี่เออ Good morning afternoon sit down thank you teacher ระยองฮิเหนือเจ้าตะวันออกบอกเด้อแต่กทมพูดเวอร์คนเนี้ยคนไทยอ๋อหมาจรจัดหรือหมาคนอื่นถ้าไม่รู้จักแน่นอนว่าชื่อโบคนเนี้ยคนไทยอ๋อถามวันจันทร์นี่สีอะไรบอกเหลืองแล้วมาต่อได้ yellow คนเนี้ยคนไทยอ๋อบัตรสามสิบที่เขามีมหัศจรรย์รักษาได้ทุกโรคคนเนี้ยคนไทยอืมไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคแต่ว่าลืมสลับเลขพี่เขาบอกปัดโถคำสร้อยกังกงกางเกงฟังพงฟังเพลงลาลงละเลงสุดจะครื้นเครงคำสร้อยเยอะมาลงมาแรงระวงระแวงมีฟงมีแฟนแค่เพื่อนกันเองแม่เซ็งเฮอฮั่นแน่เพื่อนบอกว่าจะถึงแปลว่ากูต้องรอเกอร์อย่ามาหลอกมึงยังไม่ออกกูไม่เซอร์ถามเพื่อนว่ากลับไงแม่งชี้ไป พ่อมารับด้วยเฮลิคอปเตอร์อ้อสิบยี่สิบสามสิบเอ้ยเอาจานนี้เค็มสงสัยต้องเติมข้าวกับทางม้าลายรถขับเฉียวฟ้าวแต่ว่าใส่พระดีไม่งั้นโดนชนเหล่าป้อมสิบยี่สิบสามสิบเอ้ยชัวร์ส้มตำดีมันต้องมีผงนัวผีฝรั่งแม่งหาแต่ผีไทยน่ากลัวพี่ตำรวจตรวจแล้วเราไม่มีขายตัวนะ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
หนึ่งหนึ่งกับกูเป้าเจอหลังเซเว่นคนนี้คนไทยอ๋อเรียกคนอื่นว่าตัวเองแต่เรียกตัวเองว่าเขาคนนี้คนไทยเดินเตะตู้ร้องโอ๊ยในขณะที่ฝรั่งร้องคนนี้คนไทยเอ้ยเห็นหนูวิ่งในร้านอาหารบอกร้านพี่มีห มิกกี้เมาส์คนเนี้ยคนไทยเอ้ยเพลงชื่ออะไรก็ไม่รู้แต่ว่ากูโยกเพราะว่า beat มันเราก็เพราะ beat มันเรากูก็เลยต้องโยกเชียงใหม่เพชรบุรีไปจนถึงสามโคกชิตังเมโป่งเต้นเยอะได้ชอบเฮียตั้งแบดบอยแม่งมาจากนอกโลกก็เพราะ beat มันเรากูก็เลยต้องโยกเชียงใหม่เพชรบุรีไปจนถึงสามโคกชิตังเมโป่งเต้นเยอะได้ชอบเฮียตั้งแบดบอยแม่งมาจากนอกโลกแต่ในบัตรประชาชนเป็นคนไทย
ฮ่าในที่สุดข้าก็ได้เจอเจ้า
วันนี้แหละข้าจะล้างแค้นแทนพ่อข้า
เจ้านั่นแหละฆ่าพ่อข้า
เจ้านั่นแหละฆ่าพ่อข้า
ก็พ่อของเจ้าฆ่าพ่อของพ่อข้า
ก็พ่อของพ่อเจ้าฆ่าพ่อของพ่อข้า
หุบปากชักดาบออกมาเรามาสู้กัน
ข้าไม่ต้องชักดาบหรอกเพราะเจ้าโดนข้าลักลอบวางยาพิษมาเป็นอาทิตย์แล้ว
ฮะ
<laughs>
ฮ่า อ่อนหัดฮะแผนการเจ้าที่คิดมาดีนะอ่อนสัตว์
ไรนะ
อ่อนจัดข้าได้คิดไกลไปกว่าเจ้าอีกนิดแล้วหนึ่งตับทำไมตัวข้าจะไม่รู้ข้าในรู้พิษงูที่เจ้าได้เอามาจากสำนักบูตึงข้าได้ตรวจดูและให้สายสืบปลอมเป็นชู้และเอาไปใส่เหล้าเจ้าตอนไม่รู้เมื่อคืน
อ่อนหัด
ไรนะ
ข้าน่ะรู้ว่าเจ้าจะรู้ข้าเลยเอาข่าวว่าข้าน่ะมีชู้
ฮะ
ข้าน่ะรักเดียวใจเดียวคลั่งรักทำจะตายแค่นี้เจ้าก็ไม่รู้
โอ้
คนที่เจ้าคิดว่าเป็นชู้ข้าน่ะนักฆ่ารับจ้างมาเป็นนายหน้าจับครอบครัวเจ้าทั้งบ้านตัวประกันตั้งแต่ลุงใหญ่คนป้าจากอากงไปจนอาม่า
ฮะ ฮะอ่อนหัดข้าน่ะกุนซือสมองเพชรขอให้เจ้าจำใส่กะลาไว้สิ่งที่เจ้าคิดแต่ละเม็ดโอ้พระเจ้าให้สมองแต่ลืมบอกวิธีใช้คนของเจ้าน่ะมีตาแต่ว่าแววกับการสังเกตน่ะมีไหมสิ่งที่พวกเจ้าจับเอาไว้เป็นแค่หุ่นที่ยัดด้วยใบไม้นะ
อ่อนหัดข้ารู้ว่าเจ้าน่ะมีเลสไนตกติกทุกวันหลอกทุกเพศทุกวัยถ้าคิดไม่ทันชีวิตได้บรรลัยจับตัวประกันอันนี้ง่ายเกินไปเพราะแผนของข้ามันจะนำขึ้นไปจุดกองฟางกับใบไม้ด้วยไฟตอนนี้บ้านของเจ้าเป็นจนไม่ครัวยันบันได
ฮ่าฮ่าอ่อนหัดนึกว่าจะเก่งแต่อ่อนวะเจ้านั่นแหละโดนโขกสับสายสืบข้านกรกลับได้เอาแผนที่จับสลับพวกคนของเจ้าโดนหลอกวะบ้านที่มันไปเผาเมื่อกี้คือบ้านของเจ้าตาหากละฮ่าฮ่า
บอ
โอ้ย
พูดมากกว่าตีแม่งแผนที่แท้ของข้าคือทำให้เจ้าพูดมากแล้วตีแว่น
เฮ้อ โอ้ โอ้ยข้ามองไม่เห็น
ฮ่าฮ่าโทษทีพอดีข้าตีแม่นเจ้าจะยอมหรือยังถ้าเจ้าไม่ยอมข้าตีอีกทีแน่
ชึกหนึ่งดอกแทงปอดเจ้าไปหนึ่งปอดอ่อนหัดนักโดนเด็กหลอกแท้จริงแล้วตาข้าบอด
โอ้ย เอ้ยโทษทีข้าลืมบอกข้ารู้อยู่แล้วเจ้าตาบอดที่เจ้าคิดว่าเจ้าเพิ่งแทงโดนข้าที่จริงคือกระสอบ
อ้าว
ข้าน่ะรู้ว่าเจ้าน่ะรู้ว่าข้าน่ะรู้ว่าเจ้าไม่รู้ว่าสามีแม่ของพ่อของข้าแท้จริงที่แท้คือท่านเป็นชู้ของป้าของเจ้าที่ข้าได้ฆ่าที่เจ้าจะฆ่าแต่เจ้าไม่รู้แต่เจ้าก็บูเพราะเจ้าไม่รู้แต่ข้าน่ะรู้แต่เจ้าไม่รู้
ฮะ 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 ใครนะ โอ้ ฮะ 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 พูดอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ
ที่เจ้าทำน่ะมันก็ดีแต่ว่ายังอ่อนหัด
เห็นเจ้าทำทำมาเป็นปีแต่ก็ยังอ่อนหัด
ฮ่าฮ่าทำก็ดีแต่ว่าไม่ทำจะดีกว่าอ่อนหัด
สอบตกอ่อนจัดเจ้าทารกเจ้าอ่อนสัตว์ที่เจ้าทำน่ะมันก็ดีแต่ว่ายังอ่ อนหัด
ฮะเห็นเจ้าทำทำมาเป็นปีแต่ก็ยังอ่อนหัด
ฮะทำก็ดีแต่ว่าไม่ทำจะดีกว่าอ่อนหัดสอบตกอ่อนจัดเจ้าทารกเจ้าอ่อนสัตว์วันนี้แหละที่เจ้าจะตายข้าจะล้างแค้นแทนพ่อแม่และยาย
ก็เจ้านั่นแหละตัวอันตรายเจ้ามาฆ่าพ่อข้าก่อนทำทำไม
เฮ้อไรอย่างอายพูดออกมาได้ว่าข้าทำพ่อตายก็พ่อของเจ้าทำพ่อข้าไง
แล้วข้าต้องทำไงเพื่อให้มันคลี่คลาย
โว้ยเหนื่อยสู้จนเหนื่อยสู้ด้วยดาบโคตรจะเบื่อ
วางแผนโคตรจะเถื่อนตายกันเกลื่อนโคตรจะเบื่อ
โว้ยเหนื่อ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 ยเฮ้ย สิบปีที่ผ่านมาไล่ฆ่ากันตลอดแม่งโคตรจะเหนื่อย
งั้นเรามาเป็นเพื่อนรักกันไหมล่ะจาน
ฮะ
ฆ่าไม่ได้แล้วทำไมเราต้องพยายาม
ฮึม เรื่องที่เป็นอดีตปล่อยให้เป็นเรื่องเมื่อวาน
ใช่
งั้นพวกเรามา shake hand เพื่อยุติสงครามมับโอเคหลังจากนี้เราจะเป็นเพื่อนกัน
ใช่ยุติสงคราม
ใช่โอเคไปกันเถอะเพื่อนรัก
เพื่อนรักฮ่าฮ่า เพื่อนก็เฮียแล้วสวบฮ่าฮ่า เจ้ามันอ่อนหัด ที่เจ้าทำน่ะมันก็ดีแต่ว่ายังอ่อนหัด
เห็นเจ้าทำทำมาเป็นปีแต่ก็ยังอ่อนหัด
ฮ่าฮ่าทำก็ดีแต่ว่าไม่ทำจะดีกว่าอ่อนหัด
สอบตกอ่อนจัดเจ้าทารกเจ้าอ่อนสัตว์ที่เจ้าทำน่ะมันก็ดีแต่ว่ายังอ่อนหัด
เห็นเจ้าทำทำมาเป็นปีแต่ก็ยังอ่อนหัด
ทำก็ดีแต่ว่าไม่ทำจะดีกว่าอ่อนหัดสอบตกอ่อนจัดเจ้าทารกเจ้าอ่อนสัตว์